ความพร้อมเป็นไงบ้างครับตอนนี้
ความพร้อมก็ประมาณ 80-90% แล้วครับเราก็ซ้อมเตรียมทีมกันมา 2-3 เดือนแล้วครับ
แล้วดูสภาพทีมตอนนี้ลงตัวกันแล้วหรือยังครับ
ก็ ลงตัวแล้วครับปรับแท็กติกนิดๆหน่อยๆก็น่าจะ พร้อมสำหรับ นัดแรก 100% ครับ
เรามาคุมแดนกลางนี่จะสอนน้องๆยังไงบ้างครับ
ก็พยายาม สอนน้องๆแบบ ประสบการณ์ที่เราเคยมีแล้วก็ ช่วย ทีมให้ได้เยอะที่สุดครับแล้วก็ เล่นกันเป็นทีม
เป้าหมายพาทีมจบอันดับเท่าไหร่ครับ
เป้าหมายก็
เลกแรกนะเลกแรกนะ
เลกแรกเหรอครับเลกแรกก็ทำให้ดีที่สุดครับก็ อยากเป้าหมายคือแชมเปี้ยนลีกครับสำหรับพัทยาครับ
ฝากถึงแฟนบอลพัทยาดอลฟินนะครับ
ขอให้แฟนบอลพัทยา ดอลฟิน มาถ้ายังมาเชียร์ที่สนามไม่ได้ก็เชียร์ในเพจ ไลฟ์สดของสโมสรหรือว่าถ้า มาเชียร์ที่สนามได้ก็ขอให้มาติดตามมารับชม เชียร์กันเยอะๆครับ ครับผมขอบคุณครับ